เฮ้ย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  ไปเลยโอวิ่งเอา โจ๊กไปไม่มีใครรับเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
แล้วเมดมาทำอะไรวะ
Our middle lane tower is under attack.
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
สวยอยู่กิลเดอร์ตันสวย
ทำอะไรมูหลาดไม่ได้เลยว่ะบูม
เคเวฟเอาวะเพื่อนไม่ต้องไปบวกกับมัน
เออ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
เฮ้ย คีร่ามา กิลเดอร์เอ้ย
Our middle lane tower is under attack.
เฮีย ตูเลนจะตายเอา
An ally has been defeated. Dragon and Slayer
ไม่ควรเอา
รอบคอบไม่ใช่ความขี้
Dragon has been defeated.
เร็ว แรงขึ้น ดุดันขึ้นอีก
Our Dragon Lane tower is under attack.
ผลักแล้วไม่จับโหเหงาเลยเอ้ามึงไปจับใครวะน่ะ ไอ้เหี้ยไม่จับเอเดนดอร์ไปจับทาชิโคตรปั่นเลย
Our Dragon Lane tower is under attack.
ไหวไหมวะเนี่ย
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
You have defeated an enemy.
Our middle lane tower is under attack.
เอาไป
ไอ้เหี้ยกีล่ามา เอ้าใครเข้าไปอ่ะ
จะมีใครอะก็อยู่กับมึงอะไรตึงอะแหละ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
คีร่ามา
กีล่าขึ้นไปนะ
The Iron Defense Line has disappeared. Sending
ทูราเมด
ยิงเข้า
เอาไปกิน
ในป่า
ดาวกระจาย
Slayer.
เอาไปกิน โรยปลายดังสายฝน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ได้ปะ
ไม่ได้
Our Slayer Lane tower is under attack.
Ally has been defeated.
แม่งมูลาด
ตายไปน่ะ
An enemy has been defeated.
สวย อาชีอยู่นี่
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
คือตายเอาเนี่ยชีล่ามาอีก
เงียบไปซะ
Our Slayer Lane tower is under attack.
ไม่ได้ละ ไม่ได้แล้วเข้าไปทำไม
ในสนามรบ
Enemy ultimate.
หากเจ้าพลาดก็คือตาย สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้ เอาไปกิน
งั้นติหนีทันน่ะ ไม่ทัน
ดาวกระจาย อัลละ
Ultimate. Ultimate. Shut down.
เอาไปกิน ยะ จ้ะ ดาวกระจาย ใช่
กูก็ลืมออกของฮะเฮ้ย
แรง
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
Nice assisting. Dark Slayer has been summoned.
เฮ้ย ระวังนะ เยอะนะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เดี๋ยวรัดฟรีนะเดี๋ยวรัดฟรีนะ
เออ ปล่อยเลย มันไม่มีใครไปไง
แรงขึ้น ดุดันขึ้น
รวมตัว
เฮ้ย ล่างระวังนะ คลิปเล็กคลิปน้อยกูล้วงหมดอ่ะ เฮ้ย บน
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
มูลาด ทิ้งเงาไว้ไหน
An ally has been defeated. An enemy has
ยามที่
อ้าว แล้วตู้เลนมันไม่เก็บวะโถมันจะตายอยู่แล้วน่ะ
Down.
โถเอ้ย
เนี่ยมันอยู่ในป่าอยู่เลยนะ
โอ้โห เคลียร์เวฟให้
เก็บคลิปเก็บคลิป
เคลียร์คลิปให้หมดเลย เอาออกมา โดนตีฟรีไปแล้ว ตู้เลนมันเดินไปทำอะไรวะน่ะ ไม่ได้คลิปหมด
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
เฮ้ยเดือดจัด สวย
Team has destroyed a tower.
skill 2ก่อนเนี่ย รู้มากคลิป
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ไปเลยไปเลย กูรอให้
ยังไงมันก็ออกมาไม่ได้หรอก เอา dark ไปเลย หูเจ็บไหมนะ อาชี
Dark Slayer has been defeated.
เร็วขึ้น แรง
เฮ้ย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 
<laughs>
ไปเลยโอ วิ่งเรา โจ๊กไป วิ่งไปเรา
เหี้ยนิดเดียวคนละนิดเดียว
ดึงออกมา มาย่าตัวเดียวบน
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ไอ้กึ่งระวังนะ
เอดอ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เฮ้ยนายย่า
นาตายา
ตันโดนน่ะ อันตีไปไอ้เหี้ยติดคือโมจะดูเหี้ยเวนมา
หืม ไอ้เหี้ยมันจับช้าว่ะ
Nice assist.
นั่นไงกึ่งตายใช่ไหมน่ะ
Infinite Slayer has appeared.
โอ้ไปตายฟรีทำไมแล้ว
เอ้าได้กีฬาตัวนึง
อ๋อนึกว่ามึงไปตายคนเดียวเหงาเหงา รีดีกว่า
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
ขึ้นไม่ได้
รอ dark อะค่อยขึ้นรอมันตายทีตัวสองตัวค่อยเอา dark ขึ้นก็ได้
ความรีบร้อนก่อให้เกิด
เฮ้ยสวยนะเอาดิ
เฮ้ยจับแล้วนะ สวย
ออกไปเลย
จับเลย กำลังไปกำลังไป
ฟู damage ใช่ไหมโอเค มันอยู่ dark ป่ะวะไปดูดิดูดิดูดิ
อยู่ด้วยก็จะมีประโยชน์
ไม่อยู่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 เอา dark เอา dark เอา dark ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
คีล่าขวามือ
มาดักแล้ว
ได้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  dark
มาตายแล้ว
ได้แล้วได้แล้วเอาเลยเอาเลย
แรงขึ้น
นาตาย่า
ดุดันขึ้น
สวยเอาให้ตายกึ้งสวย
Our Infinite Slayer is pushing.
ดันเลยเรา
ชิปบนว่ะ
ดันก่อนก็ได้เพื่อน ปล่อยเลยป้อมเดียวเอง โอ้ยเกือบตายเฮียมุลาดจูบ ได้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 ดันเลยดันเลย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ตาย เฮ้ยเอเลนดอร์ฟรีระวัง เรียบร้อยเอเลนดอร์ตายเหลือมูลาดตัวเดียวมูลาดกับไอ้อะไรวะคีล่า จบ เยดูอย่างสวย สยองเลยดิเจออย่างนี้